มาจับอึ่งครับผม นี่มารอบที่สองพี่น้อง รอบแรกเอาไปไว้แล้วครับผม รอบที่สอง เบิ่งผลงานมื้ออื่นเช้าพุ้นละ จั่งสิเป็นจั่งใด มาจั่งใด นะครับ ป่าข้างหน้านี่ นี่ได้ตัวหนึ่งแล้ว ย่างเก็บๆ นำข้างๆ เนี่ยพี่น้อง บ่ได้ไปไกลเด้ ผมบ่ค่อยฮู้จักพื้นที่ปานใด ผมก็เก็บนำเลาะๆ ข้างๆ ป่านี่แหละนะครับ บางเพิ่น คนเพิ่นฮู้จักพื้นที่ เพิ่นก็สิไปตามพื้นที่มันน่ะ ผมมาอยู่นี่ 8-9 ปีแล้ว ผมบ่ฮู้จักพื้นที่อยู่นะครับ หาเลาะๆ นี่ล่ะพี่น้อง มันหมานก็ได้ดอก บ่หมานหาไสก็บ่ได้ดอก ถ้าหมานหาอยู่ไสก็ได้ โอเคครับ ฟังแต่เสียงเด้อ เห็นแล้วสิถ่ายเบิ่ง เข้าไปเลย เงียบเลยเนาะ รอมันร้องอีกตอนดึกๆ นั่นแหละ อยู่ในป่าเสียงงูๆ อยู่ ไปครับ บ่ได้ บ่มี เดี๋ยวรอให้มันลงใหม่ก่อน แม่นบ่นี่ คือเห็นแต่ตา นี่พี่น้อง ตัวหนึ่ง นี่ เห็นบ่ มันสิค่อยๆ ออกมาเรื่อยๆ ครับ มันค่อยๆ ออกมาซะ มันค่อยๆออกมาจากป่านั่นแหละ นี่ มันอยู่ถนนเองนี่ มันค่อยๆออกมา มันเดินลงมาร้องดึกๆ อะ
อะไร
นี่อยู่ข้างๆป่านะ นี่ นี่ อยู่นี่
มันกำลังจะลงมา
เออ เดี๋ยวมันก็ลงมา เฝ้านี่เลย จะเฝ้าไว้นี่เลย เดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็ลงมา เดี๋ยวมันก็ออกมานี่แหละตามป่า
ตัวล่อเราลง
เออ แต่ตัวได้แต่ตัวเมียตัวนี้
เฮ้ย มีตัวผู้
เอาบอก ไม่อ้วนจ้ะ นี่ฝนมาแล้วลุงทศ นี่ฝนมาแล้วลุงทศเอ้ย หลบฝนก่อนดีกว่า หลบฝนรอให้ฝนตกแรงหยุด ใช่ มันร้องอย่างนั้นแหละ หาส่องตามนี่แหละผมนี่ไง
ได้ไหม
มันก็ออกมาเรื่อยนะ มันก็ออกมาเรื่อยนะ
ไส้แตก ไส้แตก
ไป ได้ยัง ไส้แตกต้องรถเหยียบมัน นี่แหละส่องตามนี่แหละ เดี๋ยวออกมา นี่แต่ก็ อย่า มันออกมานี่ เอาหลอกไว้ในนั้นแหละ ผมโยนไปไว้ในนั้น เดี๋ยวมันก็ออกมานี่ตัวเมีย ก็โยนไว้ในนั้นเลย ในหนึ่งในนั้นแหละเจ๊
มันก็เวียนเจอ
น่ะ โยนไว้ในนั้นแล้วมันร้องแล้วมันออกมานี่แหละ แถวนี้แหละ ลองส่องไปเลย นี่
รู้จักกันได้แต่ไอ้กบอะ
ทางไหน ทางไหน
ฝั่งนาผมอะ
ห่วย ทำไมไม่ไปส่องอ่ะ ตาเบนอ่ะ
ส่องเลย
ผมไม่รู้จักพื้นที่เฉยๆ จะรู้จักก็หาอยู่
เดี๋ยวยังแจกเนี่ยครับ
ดูอีกหนึ่งเนี่ยเต็มถุงแล้วอ่ะ เออ ไหน เออ เดี๋ยวผมไปทางนู้นดีกว่า รอให้มันออกมาก่อน แล้วฝนตกมันก็ออกมาอีก เดี๋ยวก็ตกนี่ไง รินๆ เนี่ย นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นปะ โอ้ กินขาด ว่ามันอึ่ง ป่านี่มันอยู่กลางป่าเด้ ไอ้บวกอะ ไหนวะ มาคือบ่เห็นพ่อตู่ ไหน ไหนเมื่อกี้
มุมฝั่งนู้น
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เออมันจับคู่แล้วว่าใจเย็น มันจับคู่แล้ว มันเข้าคู่แล้ว
ร้องดีแท้
ร้องแต่ไม่มีออกไปหา มันมีปลามันไม่ค่อยลง ไหนอยู่มุมไหนเมื่อกี้เตเอ็น แล้วเสียงมันร้องอยู่วัดบ่ฝั่งนู้นน่ะ ฮะ อยู่วัดหรืออยู่ไหน ได้หนึ่งได้เยอะ เออ เจริญไหมล่ะเจริญไหมล่ะ ได้เยอะไหมล่ะแต่หนึ่ง ผมหลอกไว้ยังไม่เห็นได้เลยไม่เห็นมีไปเลย นี่ ฮะ หลอกไว้แล้วก็เดินจับมันไม่ไปอ่ะ
เนี่ยถ้าฝนมาคืนนี้เรียบร้อยเลยนะนี่
ใครเรียบร้อย
ฝนอ่ะ
อึ่งใช่ไหม
ออกเลยแหละ
ได้หนึ่งได้เยอะมากเลย ไม่ได้เลยคู่หนึ่งอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยมาวนมัน เดี๋ยวหนึ่งกลับบ้านไปนอนก่อนเดี๋ยวผมวนแอบผู้เดียวคนเดียวเลย เดี๋ยวหนึ่งไม่กลับบ้านหรอกไอ้หนึ่งแอบอยู่นี่เลย พี่น้อง ได้แล้วพี่น้องนี่ครับผม อึ่งนั่นแหละอึ่งไข่นั่นนี่อึ่งไข่นั่นนี่ ตาลายแล้ว เยอะดิ มันต้องถางออก มันอยู่ในป่าน่ะ มันอยู่ที่รกๆนะ ฮะ
มาพื้นที่อะไม่
ให้ยายหนึ่งตักอยู่นั่นก่อน ยายหนึ่งอยู่นั่นคนเดียวแหละ
อะไร
ยายหนึ่ง
ยายหนึ่ง
เออ
ให้มันโล่งๆไว้อะ
เยอะเลย มันจับคู่แล้ว ยายหนึ่งแกก็ตักอยู่นั่น
ว่าให้มันโล่งๆ แล้วก็ของเรามันร้อง มันก็จะว่ายมาหา
เสียงฮ้องอยู่ฝั่งพี่น้อง โอ้ยเด้ สองตัวพี่น้อง ตัวแม่ ไปแล้วตัวผู้ เหลือตัวเดียว <laughs> อึ่งน้อย ตาเปียก นำเสียงอย่างเดียว เอ๊ะ ตัวนี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวมันก็มานี่ มันจะไปไหนมัน มันทำที่ละโงก
ฝั่งนี้ไม่มาเลยวะ มาแต่ไปทางฝั่งนั้น
มันว่ายมาเรื่อยๆ
มาบ้านนะครับพี่น้อง พอได้อยู่เด้พี่น้อง จะใส่ไว้ล่ะ นี่ครับผลงานพี่น้อง ในกระชังนี่แหละ เต็มหม้อกอกเลยกระชัง เดี๋ยวหาโอ่งใส่ไว้ก่อนครับ